สวัสดีครับผมคุณสู้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็นำสาระดีๆนะครับมาให้กับท่านผู้ชมนะครับคือวันนี้นะครับไฟโตคลอโรฟิลของเราปรับรูปโฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิมนั้นทุกท่านจะได้เห็นนะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแพ็กเกจนะครับของไฟโตคลอโรฟิลใหม่นะครับก็แพ็กเกจนี้ดียังไงนะครับเป็นแพ็กเกจที่ดีกว่าแพ็กเกจเดิมที่เป็นลักษณะขวดสีชาแบบนี้นะครับคือเป็นแพ็กเกจที่ทึบแสงครับทึบแสงแสงผ่านไม่ได้เนี่ยจะคงคุณภาพของคลอโรฟิลไว้ยิ่งดียิ่งดีกว่านะครับและที่สำคัญคือมันปรับ shape ครับทำให้ shape เนี่ยจับถนัดมือและสวยงามกว่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณภาพไม่ลดลงครับคุณภาพของไฟโตคลอโรฟิลยังดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดีกว่าท้องตลาดโดยทั่วไปก็คือว่าคลอโรฟิลของเราทำมาจากสาหร่ายคลอเรลล่าซึ่งเข้มข้นกว่าคลอโรฟิลตามท้องตลาดที่ทำมาจากอัลฟาฟาถึง 15 เท่าทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีกลิ่นเปปเปอร์มินต์เหมือนเดิมครับดื่มแล้วก็หอมเย็นชื่นใจเหมือนเดิมสรรพคุณของคลอโรฟิลนะครับดื่มคลอโรฟิลไปแล้วเนี่ยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีนะครับดึงออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายคลอโรฟิลมีฤทธิ์เป็นด่างเพราะฉะนั้นคนที่ตอนนี้หลายคนอยากดื่มน้ำด่างนะครับดื่มน้ำคลอโรฟิลมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับก็การดื่มน้ำคลอโรฟิลนะครับก็เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพโดยแท้จริงอย่าลืมนะครับถ้าเลือกจะดื่มคลอโรฟิลให้เลือกไฟโตคลอโรฟิลครับผม